คือมันน่าจะเริ่มจากที่ตามเราไปที่อีเวนต์ก่อน เขารู้ว่าเราจะมีงานที่อีเวนต์พออีเวนต์จบปุ๊บเนี่ยเขาไม่กลับบ้านตามกลับมาที่บ้านเราอะไรเงี้ยแล้วก็รู้แล้วว่าเราอยู่ไหน
อืมอืมอ่า ตามกลับ อืม
พอรู้แล้วว่าเราอยู่ไหนปุ๊บอีกวันหนึ่งตอนเช้าจอดรอข้างหน้า
ตอนที่ว่าจอดรอเนี่ยสังเกตไหม
ไม่สังเกตแต่พอขับออกมาสักพักอะเริ่มรู้สึกว่าเอ้ยทำไมมันมีขบวนตามหลังวะ
มือ เออเป็นขบวนเป็นขบวน
คือมันมีอยู่งานหนึ่งที่ผมไปอีเวนต์อะไรเงี้ยครับ
อืม
ขากลับก็คือมอเตอร์ไซค์แบบรอบข้างเราอย่างเงี้ยถ่ายวิ่งวิ่งวิ่ง bye bye อย่างเงี้ยแล้วก็มีรถตามหลังเรา
อ๋อ
มีรถนำหน้าเรา
อืมอ๋อ
ก็คือล้อมเราเลย
มันแก้ไขปัญหายากพอสมควรถูกไหมแล้วหนูใช้วิธียังไงที่หนูจะบอกว่าอันนี้ไม่ควรทำมีออกกฎไหม
ครับ มีให้มีให้ผู้จัดการเนี่ยบอกคนที่ตามเราเลยโดยตรงอะไรเงี้ยก็พยายามเคลียร์บอกว่ามันเราเป็นห่วงความปลอดภัยของเขาด้วย
อ่า
แล้วก็ความปลอดภัยของเพื่อนรอบถนนด้วยอะไรเงี้ยครับเพราะเดี๋ยวมันแบบจะเกิดปัญหาได้อะไรครับเออให้ไปเจอตามงานดีกว่า
อืม อืมอืม อืม อ่า ชีวิตจะไปมีแฟนได้ยังไงล่ะก็แม่ห่วงขนาดเนี้ยดูสิก็ยังโสดต่อไปเรื่อยๆค่ะเออเพราะว่าถ้ามีแม่เขาจับทุ่มแน่แม่เขาดุขนาดไหนฟังค่ะ ดูตรงนี้ค่ะ เนี่ย เนี่ยแล้วเมื่อไหร่ล่ะคะ จะมีแฟนกี่โมง